สวัสดีครับ ผมการเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูวิธีการซื้อขายรถยนต์มือสองแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีการคิดกำไรแบบเบื้องต้น สำหรับช่วงต้นคลิปไปดูผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับบริษัทสยามอินเตอร์การประมูล ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจรถยนต์มือสองก็สามารถกรอกลิงก์ทางด้านล่างจะมีทีมงานติดต่อท่านเข้าไปนะฮะ แต่ถ้าใครมีเงินสดสามารถเข้าร่วมประมูลกับ เอส ไอ เอ ได้เลย วันนี้ทางการเรสซิ่งจะพามานะฮะพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อขายรถยนต์มือสองเพราะมีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่าถ้าเราซื้อรถจากลานประมูลเนี่ยเอามาขายยังไงคิดกำไรยังไงนะครับ วันนี้ทางการเรสซิ่งก็เลยจะพามาไล่เรียงให้ดูนะฮะว่าแหล่งซื้อรถ ส่วนใหญ่แล้วนะครับพ่อค้าเต็นท์รถเขาซื้อกันแบบไหน แล้วคิดกำไรแบบไหน แต่วันนี้จะพูดแบบคร่าวๆนะฮะไม่ถึงกับเจาะลึกมากมายอะไรนะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของแหล่งซื้อรถก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับทางด้านแหล่งซื้อรถที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มรถยนต์มือสองเนี่ยก็คือทางด้านของลานประมูลเรานี่แหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับอยากจะซื้อรถมาขายเนี่ยเบื้องต้นอยากให้ศึกษาการเข้าร่วมประมูลก่อน เราต้องรู้ให้ได้นะครับว่าการประมูลเนี่ยของพ่อค้านะฮะของเต็นท์รถทั่วไปเนี่ยเขาซื้อกันแบบไหนเขาประมูลแบบไหนเขามีมุมมองในการที่ซื้อรถแบบไหนนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะบอกเพื่อนๆสมาชิกได้คร่าวๆนะฮะได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆสมาชิกต้องดูรถดูรุ่นดูปีอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่ามีหลายท่านอาจจะแบบแบบคิดไปไกลเลยนะฮะว่าการเข้าร่วมประมูลของคนทั่วไปเนี่ยเราจะต้องเจอสิงสาราสัตว์เยอะแยะนะฮะอาจจะเจอแบบเสือสิงกระทิงแรดอาจจะเจอแบบหน้าม้ามาปั่นราคาอะไรพวกนี้นะฮะเป็นการสร้างอ่าเรียกว่าไงอะกำแพงนะฮะไม่ให้ท่านเข้าไปร่วมประมูลนั่นเองนะครับอาจจะมีทั้งคนมาปั่นท่านนะฮะอาจจะเป็นเต็นท์รถนี่แหละมาปั่นท่านว่ากลัวราคาจะแพงนะฮะไม่อยากให้ท่านเข้ามาร่วมประมูลแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเข้าร่วมประมูลเนี่ยทุกคนเข้าร่วมประมูลได้นะครับแล้วก็อาจจะซื้อได้ราคาที่แพงมั่งถูกมั่งแล้วแต่นะฮะก็อยู่ที่ความรู้ของทุกคนนะฮะว่ารถที่ท่านเห็นอยู่นี้ราคาจริงควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว การเข้าร่วมประมูลเนี่ยเขาก็จะคิดกำไรแบบไม่เยอะแยะมากมายนะฮะก็ถ้าเป็น อีซูซุ โตโยต้าที่สวยหน่อยกำไรก็อยู่ที่คันละ สองหมื่น สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คิดประมาณง่ายๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นๆนะฮะกำไรก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น ขึ้น สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้าลานประมูลเนี่ยเรารู้แล้วว่ารถคันนี้ราคาขายนะฮะยกตัวอย่างสมมุติเราเห็นแล้วว่าขายได้ สามแสนห้าหมื่น ราคาตลาดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เราควรจะประมูลได้อยู่ที่ประมาณสัก สามแสน ก็คือกำไรบวกไปสัก ห้าหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไม่รู้ราคาว่าขายตลาดจริงอ่ะมันคือเท่าไหร่นะฮะท่านก็จะไม่ไม่ทราบว่าราคาที่เราควรจะประมูลอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะบางทีท่านไปแบบยืนมองเขาประมูล X Series กันอย่างเงี้ย X Series นี่ราคาตลาดสูงมากนะครับท่านก็จะตกใจว่าเฮ้ย D-Max ธรรมดาทำไมเขาปั่นกันไปขนาดนั้นจริงๆเขาไม่ได้ปั่นนะฮะราคาตลาดมันสูงจริงๆนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะสู้ราคาสูงที่สุดนะครับอันนี้ก็อธิบาย สั้นๆแบบนี้ก่อนถ้าใครสนใจประมูลรถยนต์มือสองท่านต้องหาความรู้สักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเข้าไปดูที่เพจของ เอส ไอ เอ โดยตรงเลยก็ได้ไปดูเขาประมูลกันนะครับว่าเขามีแนวคิดกันแบบไหนนะครับ ทีนี้ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มรถบ้านกลุ่มรถบ้านนี้เป็นรถมือสองที่ดีที่สุดนะครับเป็นเป็นกลุ่มรถที่ดีที่สุดในตลาดบ้านเราเลยรถคือรถบ้านนี่แหละแต่ปัญหาของตัวรถบ้านคือมันหายาก แล้วก็ราคาสูงด้วยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าถูกนะฮะราคารถบ้านนี่คือแพงมากก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนว่าหารถเข้าเต็นท์ยังไงหารถเข้ามาขายยังไงนะครับบางคนก็ได้ถูกบางคนก็ได้แพงแต่เป็นรถที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับสำหรับรถบ้านเพราะอะไรเพราะว่าเราทราบประวัติของทางด้านของตัวเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็เวลามาขายเนี่ยรถที่มีการใช้งานแบบมาแล้วนะฮะคนขับคนขี่อย่างเงี้ยไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนอะไรประวัติเจ้าของเก่าดีๆเป็นรถคุณครูรถข้าราชการรถคุณหมอโอ้โหคุณยิ่งจะดีเป็นรถที่ดีอันดับต้นๆเลยแน่นอนนะครับแต่ว่าทีนี้ในกลุ่มรถบ้านเนี่ยก็อยู่ที่เทคนิคการหานะครับว่าจะหากันยังไงส่วนใหญ่ก็หากันในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับหาจากคนที่เขามาแนะนำให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเต็นท์รถเต็นท์รถเนี่ยเขาจะหารถบ้านนะฮะทางการซิ่ง ต้องบอกงี้มันเป็น Exclusive ของแต่ละเต็นท์เลยนะฮะบางเต็นท์เนี่ยเขาเล่นแต่รถบ้านอย่างเดียวการที่จะเข้าไปเล่นรถบ้านอย่างเดียวได้ของเต็นท์นะฮะก็จะต้องมี connection อย่างมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะการเลสซิ่งเคยเห็นนะเต็นท์ที่เขาขายทีเดือนหนึ่งร้อยสองร้อยคันนะเขาเล่นแต่รถบ้านทั้งเต็นท์เลยนะฮะโอ้โหแบบว่าเดินเข้าไปในเต็นท์นี่เปิดออกมาหอมกลุ่นมากเลยนะครับเป็นเต็นท์แบบระดับเทพ แต่ว่า connection ก็ ต้องเป็น connection อย่างสูงนะฮะอธิบายก็คือเขาก็จะไปเอารถที่ตี turn มาจากพวกโชว์รูมต่างๆนั่นแหละครับแต่โชว์รูมต่างๆเขาก็ไม่ให้ไม่ได้ให้คนทั่วไปนะฮะก็ปกติก็จะให้เต็นท์ที่เป็นขาประจำกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันขายไม่ได้จริงๆลูกค้าไปไม่รอดจริงเขาถึงจะแบ่งพ่อค้าทั่วไปไปจนถึงคนทั่วไปนะฮะแต่ปกติก็โยนเข้าเต็นท์ที่เป็นขาประจำกันนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกำไรของการซื้อขายรถมือสองนะฮะ ไล่คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับก็ไม่ไล่ลึกมากนะถือว่าเป็นความลับของธุรกิจหลายๆท่านด้วยนะฮะ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของการคิดกำไรเป็นคันอันนี้เป็นการคิดกำไรแบบง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวิธีที่ยึดหลักนี้มาทุกเต็นท์แน่นอนทุกพ่อค้าแน่นอนนะครับการตีราคาเป็นรายคันยกตัวอย่างเราตีกำไรนะฮะหนึ่งคันอยู่ที่ สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาท ห้าหมื่น บาทแล้วแต่นะครับ อ่าแล้วเราคิดแบบว่ากำไรเสร็จแล้วนะครับเรามาบวกที่ราคาต้นทุนของตัวรถได้เลยนะครับอย่างสมมุติเราได้รถมา หนึ่งแสน บาทเราซ่อมไปอีก หนึ่งหมื่น บาทก็เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนี่คือราคาต้นทุนนะฮะเราบวกกำไรไปอีกสัก สองหมื่น ก็ต้องขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็คือการคิดแบบง่ายๆแล้วก็จะได้กำไร สองหมื่น แล้วก็สำหรับทางด้านของเซียนรถต่างๆนะครับถ้าเขากำไรหลักหมื่นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นเป็นก้อนนะครับสมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็กำไรหนึ่งก้อนนะฮะ สองหมื่น บาทก็กำไรสองก้อนนะครับแต่ว่ามีกำไรแบบหนักๆก็มีนะฮะกำไรคันหนึ่งเป็นแสนอย่างเงี้ยก็พวกรถยุโรปพวกรถที่เขาแบบหายากๆนะฮะกำไรเป็นแสนเขาจะเรียกเป็นแถวนะฮะโอ้โหถ้าเรียกกำไรเป็นแถวนี่ ยิ้มแฉ่งทั้งเดือนแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่อยากขายรถขายลาก็ไม่ต้องเอาอะไรกำไรเป็นแถวก็ได้นะฮะเอาเป็นก้อนก่อนเอาง่ายๆเล่นรถญี่ปุ่นนะฮะกำไรน้อยๆรถโตโยต้าอย่างเงี้ยกำไรน้อยนะครับแต่ว่าขายออกง่าย อ่ะทีนี้มาดูทางด้านของตัวถัดมานะครับก็คิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือการคิดแบบคร่าวๆนะครับไม่ถึงกับว่าแบบต้องเจาะลึกอะไรมากมายคือมันไม่เป๊ะนะฮะแต่ว่าเป็นวิธีการคิดแบบที่ควรจะเอามาใช้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆบางทีอ่ะเราซื้อรถซื้อลามานะฮะคือเราเล่นรถที่มันราคาสูงๆมากอ่ะสามแสน สี่แสน ห้าแสนบางทีอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราเล่นรถอะไรนะครับก็เอามาเปรียบเทียบกับทางด้านของตัว คิดเป็นรายคันด้วยนะครับ คือการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะใช้กันแบบหลายๆคนก็คงมีหลายคันนะฮะบางทีมีหลายคันมันก็คิดลำบากยากนะฮะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆแล้วกันเราก็บอกทีมงานบอกเซลล์ไปว่าเนี่ยเราจะขายราคานี้นะฮะมันก็จะ ได้สะดวกกับการคิดนะครับแต่ปกติแล้วก็จะ เป็นการคิดแบบคล้ายๆกันนะครับเป็นการคิดแบบที่ที่ต้องใช้ร่วมกันการคิดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์กับการคิดแบบเป็นราคาเป็นคันนะครับเพราะมันจะทำให้เราไม่ตั้งราคากำไรแบบเวอร์ไปอันนี้ต้องต้องต้องพูดตรงๆนะฮะบางคนแบบโอ้โหอยากได้กำไรเป็นทีละ สี่แสน ห้าแสน นะฮะแต่พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จปั๊บอุ้ยมันเยอะไปนะฮะบางทีก็ไปเอาเปรียบลูกค้าเกินนะครับเราก็จะคิดเป็นอ่าอ่าคร่าวๆเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้พามาแถมอีกเรื่องนึงนะฮะสำหรับเรื่องการคิดกำไรแบบของที่เป็นเต็นท์นะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีใครเล่าให้กันฟังแน่นอนสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะ มี Exclusive เล่าให้ฟังนะฮะว่าเต็นท์เขาคิดกำไรกันแบบไหน อ่าส่วนใหญ่เต็นท์นะครับเขาก็จะคิดกำไรเหมือนที่ที่เราคิดกันมาทั้งสองอย่างนี้แหละครับมีทั้งรายคันนะครับมีทั้งแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็เป็นเต็นท์ใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ทางด้านของกำไรของเต็นท์เขาจะมาอีกส่วนหนึ่ง ส่วนมาจากสถาบันการเงินด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราจัดไฟแนนซ์ เวลาเราอะไรพวกนี้ สถาบันการเงินก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรอีกส่วนหนึ่งที่เต็นท์อยากได้นะครับ ผมเคยได้รับข้อเสนอนะฮะสูงที่สุดนะที่ที่ที่ปัจจุบันเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะสำหรับเต็นท์ทั่วไปก็น่าจะได้แต่เป็น non-bank นะฮะเป็นเป็นไฟแนนซ์นอก ก็ไม่นอกมากนะฮะเป็นเป็น non-bank นี่แหละได้รับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอ้โหรถคันหนึ่งนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะฮะสามแสนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เวลาได้รับค่าคอมมาก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกธนาคารเขาก็ให้พอสมควรนะฮะให้ให้หลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรก็ถือว่าเป็นกำไรอีกทางหนึ่งของเต็นท์ยกตัวอย่างนะฮะกำไรคันหนึ่งตกประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น นะฮะบวกค่าคอมอีก สองหมื่น สามหมื่น รถคันนี้ก็ขายได้กำไรอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น เข้าไปแล้วนะครับนี่กำไรของเต็นท์นะแล้วเต็นท์เองนะฮะถ้าเข้าร่วมประมูลอย่างเงี้ยเขาก็สามารถจะคืน แวต คืนอะไรได้คันหนึ่ง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ธรรมดานะครับกำไรรวมๆแล้วก็ถ้ารวม แวต ด้วยนะฮะก็โอ้โหเกือบแสนเหมือนกันนะสำหรับรถราคาที่ประมาณสัก สามสี่ แสนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเทคนิคของแต่ละเต็นท์นะฮะเพราะเห็นบางเต็นท์ แวต เขาก็ไม่แคร์เหมือนกันนะฮะไม่สนเลยเพราะเล่นแต่รถบ้านอย่างเดียวนะครับก็มีวิธีการที่คิดกำไรที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่สนใจอยากซื้อขายรถก็เข้าไปดูที่ลานประมูล เอส ไอ เอ นะครับแต่แนะนำว่าจำเป็นจะต้องเข้าศึกษานะครับเพราะไม่งั้นท่านจะโดนหลอกโดนปั่น แบบกระจุยกระจายแน่นอนนะครับก็ต้องใช้ความรู้ในการศึกษาสักนิดนึง ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ